สำหรับวันนี้ค่ะกันจะมาแนะนำสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่สำหรับน้องๆ หนูๆ ในราคาเอื้อมถึงแค่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น จอกันมาติดๆค่ะสำหรับ Redmi Note สิบ Series อย่าง Redmi Note สิบ ห้าจี ใครนะคะที่ขาดไม่ได้ในเรื่องของความ ห้าจี ความเร็วความไวเนี่ย และสเปคสูงแต่ราคาถูกต้องฟังรีวิววันนี้จากเกิลเลยค่ะ ถือได้ว่า Redmi Note สิบ ห้าจี เนี้ยเป็นมือถือ ห้าจี หนึ่งเดียวในซีรีส์นี้ที่รองรับการใช้งานแบบ ห้าจี ทั้งสองซิมเลย แล้วเขายังมาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity เจ็ดร้อย ค่ะ ตัวนี้เนี่ยทำให้การใช้งานไวกว่าเดิม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แถมประหยัดไฟกว่าเดิม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ Xiaomi เขาเคลมมาว่าแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เนี่ยสามารถใช้งานได้เพลินๆทั้งวัน ต่อการชาร์จแบตเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้สูงสุด สอง วันเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนนะ บางคนเนี่ยอาจจะเปิดใช้งาน ห้าจี หรือว่าเล่นเกมเนี่ยตัวนี้แบตก็จะลดไปตามปริมาณการใช้งานของเราค่ะ แต่ว่าไม่ต้องกังวลไปนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขารองรับการชาร์จไว สิบแปด วัตต์ ดังนั้นหมดห่วงเรื่องแบตเลยค่ะ ส่วนเรื่องกล้องค่ะ เขาให้กล้องหลังมาจนถึง สาม ตัวเป็น Triple Camera ค่ะ ก็จะมีกล้องเมนหลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ให้เลนส์ depth เลนส์ macro มาด้วย กล้องหน้าค่ะ เขาให้กล้องหน้ามา แปด ล้านพิกเซล ก็จะเป็นกลมๆ ดวงๆ อยู่ตรงกลางตรงนี้ค่ะ ก็ตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้แบบว่าทำให้เป็นการรบกวนสายตาเวลาเราเล่นโทรศัพท์เล่นหน้าจอขนาดนั้นหลังจากที่กันไปลองใช้กล้องมาค่ะ กล้องหลังเนี่ยนะคะ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล สาวๆ ค่ะ เวลาที่แบบว่าถ่ายรูปมารูปเต็มใหญ่ๆ เลย แล้วค่อยมา crop ไว้ลงโซเชียลอย่างเงี้ย แล้วมันก็ต้องมีการซูมใช่ไหม ตัวนี้เนี่ยก็ทำให้ภาพเนี่ยก็ยังดูชัดอยู่เหมือนกัน หน้าจอเขาขนาด หกจุดห้า นิ้ว ความคมชัดระดับ Full เอช ดี Plus เลย เป็นแบบ Adaptive Sync แอล ซี ดี ค่ะ ตัวนี้เนี่ยรองรับค่า refresh rate ถึง เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เลย และที่สำคัญสามารถเปลี่ยนค่า refresh rate ให้เข้ากับสถานการณ์ที่เราใช้ได้ด้วย เป็น สามสิบ ห้าสิบ หกสิบ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราเนี่ยแหละค่ะ อย่างถ้าสมมติว่าเราดูวิดีโอนิ่งๆ อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ทำอะไรค่ะ อันนี้เนี่ยเราก็ปรับไว้ที่ สามสิบ เฮิร์ตซ์ก็ได้ แต่ว่าเกิดมีการเล่นโซเชียลไถฟีดอะไรอย่างเงี้ยต้องการความไวๆอะไรเงี้ยก็ปรับมาที่ หกสิบ ก็ได้ แต่ว่าใครชอบเล่นเกมใช่ไหมคะ มันก็ต้องไวๆหน่อย อันนี้ปรับไปเลยค่ะที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ แต่ว่าเรายังสามารถปรับให้มันคงที่ตลอดเวลาได้ด้วย ใครที่ชอบความเร็วตลอดเวลาเนี่ยก็ปรับไว้เลยค่ะที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์และเจ้าตัวนี้ค่ะ Redmi Note สิบ ห้าจี นะคะ เขาก็ยังมีโหมดสแกนใบหน้า เวลาที่ให้เราเลื่อนปลดล็อกหน้าจอได้อย่างสบายๆเลย ที่สำคัญค่ะ สมมุติว่าเวลาช่วงนี้เราใส่แมสใช่ไหมคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าด้านข้างของเขา เขายังมีระบบสแกนลายนิ้วมือค่ะ อยู่ที่ปุ่ม power แค่เราใช้นิ้วของเราเนี่ยวางไว้ที่ปุ่ม power แค่นี้ปลดล็อกหน้าจอได้สบายๆเลย ส่วนเรื่องดีไซน์ด้านนอกค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาก็เป็นแบบข้างหลังเป็นผิวด้าน หรือว่าที่เรียกว่า matte glass นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นแบบผิวด้าน แต่ว่าเขาก็ยังจะมีความที่แบบว่าเลื่อมๆวิบวับวิบวับอยู่นะ นี่ อ่ะแล้วก็ยังจะมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้ค่ะ สมาร์ทโฟนตระกูลหมี่เนี่ยเขาได้คำนึงถึงเรื่องของการถนอมสายตา เขาก็เลยมีโหมด reading mode ค่ะ ให้เราได้เข้าไป setting เลือกได้เลยถึง สอง โหมดด้วยกัน มีโหมด Classic แล้วก็โหมด Paper Mode ให้อย่างคลาสสิกเนี้ยเขาก็จะช่วยให้สำหรับใครที่ชอบอ่าน หรือว่าชอบไถฟีดตอนกลางคืนอะไรเงี้ย ปรับแสงสีฟ้าให้เป็นสีที่ดูอุ่นๆขึ้น แต่ว่า Paper Mode ค่ะ ก็สำหรับใครที่อ่านหนังสือหรือว่าแอบเล่นในที่แสงน้อยตอนกลางคืนอย่างเงี้ย ก็จะทำให้เราเนี่ยอ่านหนังสือหรือว่าอ่านบทความไถฟีดได้สบายตามากยิ่งขึ้น ส่วนเรื่องสีของ Redmi Note สิบ ห้าจี นะคะ เขาก็มีให้เลือกถึง สี่ สีด้วยกันค่ะ อย่างสีนี้ค่ะที่ก็นำมาให้ดูก็จะเป็นสี Graphite Grey แล้วก็ยังมี Aura Green Chrome Silver แล้วก็ Nighttime Blue อีกด้วย สเปคแรงทำได้เยอะขนาดนี้มาดูราคากันค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับรุ่น แรม สี่ กิก แล้วก็ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกค่ะ อีกรุ่นหนึ่ง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับรุ่น แรม แปด กิกะไบต์ ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แต่กันว่านะ เพิ่มมาอีกแค่ หนึ่งพัน บาท เราก็ได้แรมเพิ่มขึ้นมาเป็น แปด กิกะไบต์ ตัวนี้เนี่ยเราก็จะได้ใช้งานกันแบบเต็มๆเลยแค่พันเดียวเอง สำหรับใครที่สนใจนะคะ ซื้อวันนี้รับไปเลยค่ะ ต่อที่ หนึ่ง ได้รับ box set จาก Xiaomi Redmi Note สิบ ห้าจี ในนั้นเนี่ยก็จะมี Mi True Wireless ค่ะ เป็น earbud ก็จะเป็นหูฟัง แล้วก็จะมีเสื้อยืดจาก Xiaomi ต่อที่ สอง ค่ะ ได้รับประกันเครื่องนานสูงสุด สอง ปี แล้วก็ดูแลซอฟต์แวร์ถึง เจ็ด ปี ประกันจอแตกอีก หก เดือน ต่อที่ สาม ค่ะ เรายังสามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด สิบ เดือน แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่มีบัตรเครดิตเนี่ย ก็สามารถผ่อนได้เหมือนกันได้นานสูงสุด ยี่สิบสี่ เดือนผ่านทาง True Money Wallet ค่ะ ต่อที่ สี่ ต่อสุดท้ายยังไม่หมดค่ะ เรายังสามารถเอามือถือเก่าที่เรามีอยู่มาแลกเครื่องใหม่ได้ด้วย โดยแลกเป็นส่วนลดก็ได้นะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้มีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ที่ BaNANA เท่านั้นนะคะ สำหรับใครที่ชอบสีไหนนะคะ ก็ไปเลือกดูกันได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจาก BaNANA สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย